เปิดเปิดเปิด
ก่อน ยื้อไว้อยู่ ไม่เผาไม่เผา
เห็น เห็น เห็นความ อันติได้ปะสวย
Are you lonely? I can help.
สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS นะครับ วันนี้นะครับปอจะมาสอนการเล่นวารัสนะครับ carry ที่มี skill ทำ fight ได้ดีฮะ พอๆกับแอสเลยฮะ มันเป็น carry poke ลูกผสมนะฮะ ระหว่างแอสกับ เวนนะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเล่นนะฮะ เรามาดู skill กันก่อนนะฮะ วารัสนะครับมี passive นะครับ ก็คือเขาเนี่ยจะได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วิเมื่อเขาทำการสังหารแชมเปี้ยนได้ แต่ว่าถ้าเขาเนี่ย assist ได้นะ ก็คือการช่วยเหลือเนี่ยเขาจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะ skill หนึ่งของวารัสนะครับ จะเป็นการง้างธนูนะครับ ยิ่งง้างนานเท่าไหร่เนี่ยระยะ ทางก็จะไกลขึ้น ความรุนแรงก็จะมากขึ้น แต่ว่าทุกครั้งเลยที่ลูกธนูนี้นะครับผ่าน ศัตรูเนี่ยความรุนแรงของลูกธนูนี้จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะ และลดต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระหว่างที่เขาชาร์จเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่เขาจะลดลงนะเออ skill สองนะครับ เมื่อเรา up มาแล้วเนี่ยเราจะได้ passive นะครับ การโจมตีแบบปกติของวารัสนะครับจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นนะแปดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทนะครับ และจะมอบสถานะ Blight ให้กับ แชมเปี้ยนที่ถูกวารัสโจมตีนะ สามารถสะสมได้สูงสุด สาม stack คราวนี้ในระหว่างนั้นเนี่ย หากเราเนี่ยใช้ skill ใดๆก็ได้ของวารัสโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะนี้อยู่นะ สัญลักษณ์นี้อยู่เนี่ย มันจะสร้างความเสียหายเท่ากับพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะ เป็นอัตราส่วนนะครับ เมื่อเรากดใช้ skill นี้นะครับ เขาเนี่ยจะเพิ่มความรุนแรงของ skill หนึ่ง โดยมันจะคิดเป็นอัตราพลังชีวิตของเป้าหมายเลยแหละ เออ ก็คือจะทำให้ skill หนึ่งมันแรงขึ้นนั่นเองนะ เออ skill สามของวารัสนะครับจะเป็นการยิงฝนธนูนะครับไปไว้ด้านหน้านะ ซึ่งไอ้ฝนธนูนี้นะครับจะสร้าง สถานะตัดเลือดนะครับทุกคน เออ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในรัศมีฝนธนูนะครับ ก็จะถูก slow ด้วยนะ เออ ulti ของ Varus นะครับนับว่าเป็น ulti เปิด fight และ ulti ป้องกันตัวได้ดีมากๆนะครับ ก็คือเขาเนี่ยจะโยนเถาวัลย์ออกไปด้านหน้านะครับศัตรูที่โดนเนี่ยจะถูก ตรึงร่างไว้ให้อยู่กับที่นะ เป็นระยะเวลา สอง วินาที หลังจากนั้นหากมีแชมเปี้ยนตัวอื่นอยู่ใกล้ๆเถาวัลย์นี้จะค่อยๆ แชร์ความช้ำครับไปหาแชมเปี้ยนตัวนั้นๆด้วย แชมเปี้ยนตัวอื่นที่ถูกเถาวัลย์แชร์ก็จะถูกตรึงร่างเป็นระยะเวลาเดียวเช่นกัน แชมเปี้ยนตัวไหนที่ถูก skill นี้นะครับ เล่นงานจะถูกติดสถานะของ passive skill สอง ไว้ด้วยนั่นเอง คราวนี้นะครับมาดู item กันก่อนนะครับ item ของ Varus นะครับ PODS จะเล่นอยู่ สอง สายนะ สายแรกก็คือเป็นเหมือนแบบว่า carry ที่แบบว่าตีเร็วๆเลยในช่วงต้นเกมมันจะให้อารมณ์เหมือนแอส สายนี้จุดเด่นก็คือมันตีเร็วครับ แล้วก็มันไข มันไขได้อารมณ์แอสนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือ damage ต้นเกมอาจจะเบาไปนิดนึงนะ อีกสายหนึ่งที่ PODS ชอบมากคือสาย critical ครับ ก็คือสายต้นเกมนะครับ สายนี้นะครับ ข้อเสียคือตีช้าแต่หนักหน่วงครับ หนักหน่วงชาร์จสวนรุนแรง เออ ส่วนสายเจาะเกราะ PODS ยังไม่เคยลองเล่นนะครับ PODS ลองเล่นแค่สองสายนี้เนาะ อ่ะมาดูกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยวารัสเนี่ยเขาจะใช้ skill หนึ่งนะฮะในการตอดเลนนะ ยิ่งเราชาร์จไกลเท่าไหร่ มันก็จะแรงขึ้นนะ แต่ว่า damage จะลดลงตามจำนวนศัตรูที่โดนนะฮะ คราวนี้ skill สองเนี่ยเมื่อเราตีอย่างเงี้ย skill ใดๆก็ตามนะครับ ที่ทำการกระทบกับมันเนี่ยเออเห็นปะมันจะสร้างเป็น damage ตามพลังชีวิตสูงสุดให้นะครับ เอาไว้ poke ต่อนะ ตีตีตียิงปั้งอย่างเงี้ยเออ เป็นการระเบิด stack นะครับ คราวนี้มาดู combo พื้นฐานกันนะ combo ยิบย่อยๆคือตีตีเลยครับ ตีเก็บ stack ชาร์จยิงอย่างเงี้ยเออ ให้เขาแบบว่ามาทำตั้งตัวนะครับ หรือเราจะใช้ skill สามในการดักก็ได้นะครับ เออแบบโยนโยนดักหน้าที่แบบเขาจะหนีไปก็ได้นะ คราวนี้เวลาเรา teamfight เนี่ย teamfight ของ Varus เนี่ย เวลาเราจะเปิดจังหวะให้ทีมอ่ะมันสามารถเปิดด้วย skill หนึ่งได้เลยนะครับ เช่นแบบนี้นะ เปิดยิง ยิง ปั้ง ยิงแบ่งนิดนึง กด skill สองยิงหนึ่งปั้งอย่างเงี้ยครับ skill สองนะครับจะช่วยให้เราอ่ะ เพิ่มความเสียหายให้ skill หนึ่งได้นะ เออ เราก็สามารถกด skill สองแล้วชาร์จนานๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือตัวมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่ว่าจำไว้ว่าจุดอ่อนของ Varus คือตัว Varus เป็นตัว carry ขาตายนะครับ มันค่อนข้างจะ บอบบางนะครับ ถ้าเจอคนถึงเนื้อถึงตัวเนาะ
공격로가 교체되었습 니다.
ไอ้ขี้ขโมย
Wildrift에 오신 것을 환영합니다.
เฮ้ยพี่รู้แล้วทาริกไง
운명이 피하는 건
หืม
걱정 이나 하는 짓 이지.
ทาริกไงพี่
ทำไมอ่ะ
เอ้าทาริกซับไงแก้
미니언들이 생성되었습니 다.
แก้ได้ปะ
กาลีเก่งคาลีเก่ง fight ยืนเลนไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ
อืม
เฮ้ยแต่ถ้าอย่างนั้นก็นี่โอพีเลยนะ
구원받을 길은 없어.
ยี นี่อะไรเนี่ย มาน่าจะโอพีนะดูโอพีปะ
พี่ว่าโอ้ย
แบบอ๋ออะไรเนี่ย หนี
멸망시켜주마.
ผมไม่บอกระยะ
너 따윈 화살 하나면 끝이다.
เหมือนเดิมแหละวิวห้าค่อยนี่ อันนี้ก็ตอดไปก่อน ถ้ามันไม่แบบแหลมโง่มาจริงๆนะ
용서란 없 다.
เอาได้เอาได้เอาได้
ไม่มี
하단 포탑이 공격받고 있습니다.
กลัวพี่โดนดึงเลยไปบังก่อน
เจ็บ เจ็บเลย
เมื่อกี้กลัวพี่โดนดึงไม่ใช่หรอก
พี่ได้เบี่ยงนะ
เลยไปเดินมาบัง
구원받을 길은 없어.
ให้ผมเดินบังไหมพี่หรือไม่ต้อง
ถอยเลย ไม่ต้อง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 
งั้นหลบเองเลยนะ
<coughs> เดี๋ยวลบเองใช่แต่แค่อย่ายืนอย่ายืนหลังพี่พอเออ
기필코 네 머리를 끝장낸다. 후회하게
ในบีซีมันหมุนไม่ได้ <laughs> ในนี้มันหมุน
ชอบ
ผมตอดใครก่อนตอดบิดแข้งเนาะ
잃을 게 없는데 두려울 게 있어?
มันพลาดมันพลาด
เอ้าไม่ได้ตายเอาแป๊ดเฉย
난 도망가는 법이 없어.
처치했습니다. 적을 처치했습니다.
가마.
아군이 당했습니다.
용서란 없다.
โอ้เหรอมากับพี่เลยไม่ไหวแล้ว
난 시간이 별로 없다.
มันพี่เล่นสายแรงแล้วกัน
ลองผมลองเจาะเกาะแล้วนะพี่วารัสอะ damage ขาด
구원받을 길은 없어.
ต้องเล่นคี ไม่คีก็ต้องสายสายซอยอ่ะที่พี่เล่นอ่ะคี
อยากรู้ไงว่าแบบมันเล่นได้ไหมเจาะเกาะเหมือนในเมื่อก่อนอะไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนเหมือนมันไม่มันไม่แรงแบบแรง
อือฮึ
내 목적은 하나다.
เวอร์อะ ตอนนั้นมันแรงเวอร์เมื่อก่อน
기필코 네
มังกรมานะระวัง
끝장낸다.
อ่ะฮะ
มังกร
후회하게 해 주지.
อย่าเพิ่งนะ กลัวกลัวเปิดเปิดเปิด
มังกรผมยื้อไว้อยู่ไฟเผาไฟเผา
เห็น เห็นเห็นความเห็นของคอมโบนี้ยัง
เออพี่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 สโลว์ให้เดียวทีนึง
ได้อยู่ได้อยู่สวนได้ครับ skill หมดแล้ว skill หมดแล้วเอ้า
เอ้า คือมันมันอ๋อ ไม่ได้เอาโดนดึงตาย รัก
해야 할 일을
โอ้โดน
할 뿐이다.
โดน two shot บาลาดเมื่อกี้
아군이 당했습니다. 후퇴하세요.
ไม่นะ โดน two shot บาลาด บ้าเอ้ยอ๋อ คือมัน stun นานแต่มัน chain มัน chain ต่อเลย
ใช
구 원받을 길은 없어.
่
สิบวิเมียนตี
하단 공격하세요. 공격받고 있습니다.
เอาเอามันแปะ
내 화살은 빗나가는 법이 없어. 놈들을 끝장낸다.
อะไรต่ออ๋อไม่มีเดี๋ยวอาลิอาลิ teleport แล้วอ่ะพี่
ตัวเดิมไปไหนเหี้ย
มันอะไรเนี่ย meta อาลิ teleport เหรอ meta เหรอเนี่ยอาลิ teleport คืออะไร
내 목적은
ดีเล่นเยอะๆเล่นเยอะๆ free win free win
โคตรงงเลยมี teleport ด้วย teleport
해야 할 일을 할 뿐이다.
อ๋อโดนโดนคาบโดนคาบ
더블 킬. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다. 전장을 지배하고 더블 킬.
โอ้เกือบ
공격하세요.
นาซัตมันก็ teleport ตามมาไง
เฮ้ยนาซัตพวกเรา
ไม่นาซัตก็เราว่า teleport ตามมาไง
เออ
อ๋อรองเท้าก่อนพี่
기필코 네 놈들을 끝장내는다.
ฮะสี่หนึ่งแล้วอ๋อดาซัตเกินดาซัตสี่แล้วอ่ะ
하단 포탑이 공격받고 있습니다.
หกสี่
하단 포탑 이 공격 받고 있습 니 다.
มังกรมังกรมาแล้ว
공격하세요.
มีสี่นะ
당신은 전장의
ถามจริงถามจริงเอาอะไรไปรอดอะเจ๊กอะ
มองหน้า เห็นหน้าแล้วเรามันอยู่ในป่าใช่ไหมเข้าเลย
제압되었습니다.
สามสิบแปดวิพี่
아군이 드래곤을 처치했습니다. 공격하세요.
화살은 빗나가는 법이 없어.
เฮ้ยมันใครใครมันแปดมา พี่ระวังโดนดึง บังให้แล้ว เมื่อกี้พี่ไม่งั้นโดนดึงเลยนะนะ
อืม
구원 받을 길은 없어.
ไม่บัง
เล่นล่างเล่นล่างเล่นล่าง
เออเออเออจะตายจะตายจะตาย
สวย เฮ้ย
เออโดนลักพาตัว
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าย
หนีไปเร็ว
ถอยมาถอยมา
ไปเร็ว เอารอดเฉยไปแล้วไอ้กีบอย่าตี
ระวังระวังถูกช็อตบาลาด กูจะยิงวาตรงไหนดีวะกูตรงนี้นะ
พี่ชนบาลาตายแล้ว
อ๋อ กูรอดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ผมก็งงไอ้
ไอ
해야 할 일은
เหี้ย
คือแบบ
รอดเฉย
할 뿐 이다.
มึงเมื่อกี้แบบกูคิดว่ากูโอ้ยกูต้องกูต้องใครสู้อ่ะมันหนีไม่ได้แล้วอะ
คืออะไรอะ
아군이 당했습니다.
멸망시켜주마.
มาบ้างคืนดิเพื่อนหน่อย
เห็นอะไร พุ่งไปแล้ว แหม เมื่อกี้กำลังจะเข้าพี่เลย
อันติมันต้องเปิดนะถ้าไม่จำเป็นนะ
ฮะ ไม่ต้องเปิดแล้วเนาะ
แบบหมายถึงได้แบบอันติมันต้องเปิดถ้าแบบไม่จำเป็นถ้าแบบ
구 독하마.
เราใครธรรมดาหรือว่าตีธรรมดาแล้วแบบมันเข้าไม่ถึงเราอ่ะก็พอ
용서하마.
มีคนว้ามาอารีว้ามา
ฝั่งเราก็มา
ถ้ามันซ้อนกันอะเอาได้เอาเอาอารีเลยเอาเปิดอันติอันติ
อ้า จะตาย
끝장낸다.
ตามไม่ได้อ่ะข้างหลังอ่ะโอ้ได้เข้าได้หมดเลย
ได้อยู่ได้อยู่มันหนีกลับมาได้เพราะว่าป้อมอันนี้พอดี
구원받 을 길은 없어.
จบก่อนไหม จบก่อนนะ
จ้าได้ยินแล้วจ้า
후회하게 해주지.
อ่าเดี๋ยว
물결이 구할 수 있겠어? 기필코 네 놈들을 끝장낸다.
อันติได้ปะ สวย
아.
적을 처치했습니다. 당신이 전설적인
을 깨어
파괴되었습니다.
ถ้าคิดเดี๋ยวกูมีดา
내셔 남작이
แน่โลอะไรวะเนี่ยโลโลโล
มึงมันตีไม่เข้า
อ๋อ
พีไม่มี
อ่ามีคีแล้วพี่มีคีเข้าไป
พอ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 
해야 할 일은
ห้าวิ
할 뿐이다.
มังกรก่อนไหม
อืม
มังกรไฟ
เพิ่มความแรง
가는 중입니다.
ไม่มีหวัง
ต่อไปออกอันนี้ให้หน่อยกระทาฟ้าครับ
이를 깨우는
อ๋อกระทาฟ้าที่แบบคนแล้วมันจะเพิ่ม
ที่จะ
ตัวแล้วจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ป่ะพี่
ที่จะสโลว์ครับ
อ่า <laughs> ไม่จะบอกว่าคาถาฟ้าที่มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill นะ
아군이 드래곤을 처치했습니다.
เปิดได้นะเปิดเปิดเปิด
충전 포탑이 공격받고 있습니다. 당신이 전설적인 더블
อยากได้เนี่ยที่มันกดแล้ววิ่งอ่ะ กดแล้วเพื่อนวิ่ง
กาอ๋อไอ้
난 시간을
เลเทนกอรี่อะนะ
<laughs> กดแล้ววู้ไปเลย
내 목적은 하나다.
อันนี้อันนี้
내셔 남자,
อ่า
내셔 남자를 공격하세요. 공격하세요. 아군이 내셔 남작을 처치했습니다.
อ๋อ
이를 깨웠는데 두려운 게 있겠어?
แล้วมันจะไม่ทับกันเหรอพี่สโลอ่ะ
ไม่ทับครับ slow แรกเป็นของทุกครั้งที่เราใช้ skill slow สองมาจากไอบอลคนละ slow กัน
고 독하구 나.
อ๋อก็เพิ่มเครื่องเข้าไปเลย
อือฮึ อันที่สามออกอันนี้นะครับออกเอ่อ ไอโล่สองสีอะโล่ที่พอใช้ skill แล้วทีมเราจะได้
빗 나가 는 법이 없 어.
boost damage อะ
ได้ได้ได้
공 격하세요.
ไอที่มันเพิ่มน้ำแข็งนะ
ใช่อะ
ไลท์ด้วย
บีครั้งคงเครียดแล้ว ตามไม่ทันเว้ย
อ่า มันไม่โดนสอง เมื่อกี้เห็นไอ้นี่ไหมเมื่อกี้เห็นไอ้อาลีกับไอ้นั่นมา
ตามไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือติพี่อยู่
อีกสามสิบวิอ่ะอ้าว
ล้างล้างเล่นล้างต่อครับ
목적은 하나다.
ยี่สิบวิ
적 포탑이 파괴되었습니다.
สามวิ สองวิ What?
미쳐 날뛰고 있습니다. 아군이 당했습니다.
What the fuck?
อันเนี้ยคือคู่ที่